เมื่อสัปดาห์ก่อนๆนักเรียนจะเห็นว่าครูพูดเรื่องของการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะนักเรียนปีนี้ในวันที่แปดกุมภาพันธ์นักเรียนเราจะมีการเลือกตั้งนะการเลือกตั้งถือเป็น หน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะนักเรียนนะเพื่อที่จะไปเลือกตัวแทนของเรานะในการไปบริหารจัดการนะงบประมาณของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งนะนักเรียนถือว่าเป็นหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นคนไทยทุกคนเขามีสิทธิ์นะในการเลือกตั้งนะนักเรียนว่าให้ปู่ย่าตายายเราพ่อแม่เราเนี่ยไปใช้สิทธิ์ในการที่จะเลือกตั้งนะนักเรียนผู้แทนของเรานะประเทศไทยเนี่ยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะนักเรียนนะทางอ้อมก็คือเราเลือกตัวแทนไปนะนักเรียนแล้วตัวแทนจึงไปเลือกผู้นำให้เราอีกทีหนึ่งนะนักเรียนเพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้สิทธิ์ของเรานะนักเรียนนะต้องเห็นคุณค่านะนักเรียนและการเลือกตั้งเนี่ยนักเรียนมันเป็นต้องบอกเลยว่าเป็นบรรทัดฐานตัวเดียวที่แสดงถึงความเท่าเทียมกันของ คนไทยเราเพราะไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนนักเรียนจะมีสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันหมดเลยนะนักเรียนเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนด้วยในวันนี้นะนักเรียนมาดูว่าวิธีการในการเลือกตั้งนะปีนี้เราจะทำการเลือกตั้งกันในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านักเรียนเราจะเลือกตั้งนายกคนที่สามสิบสามของเรานะนักเรียนเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็ไปบอกพ่อแม่นักเรียนว่าเฮ้ยเลือกคนที่ใช่พรรคที่ชอบนะนักเรียนแล้วก็ไปดูว่ารัฐธรรมนูญของเราเนี่ยนักเรียนมันมันสมควรที่จะยังอยู่ไหมหรือว่ามันสมควรที่จะแก้ไขหรือยังหรือว่ามันยังไม่สมควรที่จะแก้ไขนะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ต้องไปใช้สิทธิ์นะนักเรียนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่นักเรียนจะเข้าไปนะเลือกตั้งสิ่งที่นักเรียนจำเป็นที่จะต้องนำติดตัวไปนักเรียนจะขาดไม่ได้เลยก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะที่แสดงว่านักเรียนเนี่ยเป็นคนไทยนะนักเรียนนะเมื่อนักเรียนไปถึงนั้นหน่วยที่นักเรียนมีรายชื่อนักเรียนก็ต้องเข้าไปตรวจสอบนะรายชื่อของนักเรียนว่านักเรียนมีจริงหรือเปล่ามีรายชื่อจริงหรือเปล่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะนักเรียนนะเสร็จแล้วยื่นบัตรให้เขานะขั้นแรกเลยเขาก็จะแจกบัตรมาให้นักเรียนสองใบแรกก่อนนะเรียนสองใบแรกนะนักเรียนเมื่อกี้ไปไหนดึงเดินขึ้นมาข้างหน้านะนักเรียนสองใบแรกก็คือบัตรสีเขียวกับบัตรสีชมพูนักเรียนดูนะเวลาที่เข้าไปนะโดยเฉพาะนักเรียนชั้นม หก เดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาแจกบัตรสีเขียวกับสีชมพูหรือเปล่าไม่ใช่บัตรสีเหลืองกับสีแดงนะ นะนักเรียนบัตรสีเขียวกับบัตรสีชมพูนะบัตรสีเขียวเนี่ย เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือก คนที่ใช่ หมายความว่านักเรียนชอบสสคนไหนนะที่เขาเรียกว่าแบบแบ่งเขตเนี่ยนักเรียนเลือกสสคนไหนอยากจะให้สสคนไหนเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวแทนของเราปุ๊บเราก็เข้าไปกากบาทให้เขานะนักเรียนสีชมพูเนี่ยเป็นบัตรที่เขาบอกว่าให้เลือก พรรคที่ชอบนะนักเรียนตอนนี้โหพรรคเต็มไปหมดเลยนะเยอะแยะไปหมดเลยนักเรียนก็ทำไมคะนักเรียนก็เข้าไปนักเรียนต้องการให้พรรคไหนล่ะนะ ขึ้นมาเป็นผู้นำหรือมาเป็นรัฐบาลนักเรียนก็กากบาทไปนักเรียนแต่ถ้านักเรียนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนั้นก็ไม่ดีพรรคนี้ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยนักเรียนเขาก็มีช่องไว้ให้สำหรับนักเรียนในการ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงว่านักเรียนไม่ขอเลือกใครนักเรียนแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ว่านักเรียนจะ ชอบไม่ชอบนักเรียนก็ต้องไปใช้สิทธิ์นะเนื่องจากว่าณวันนี้การเลือกตั้งเขาถือเป็นหน้าที่ของนักเรียนนะไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็น สิทธิและเสรีภาพนักเรียนนะเป็นหน้าที่เลยที่นักเรียนในฐานะคนไทยจะต้องไปใช้นะสิทธิ์เลือกตั้งนะเสร็จแล้วเมื่อนักเรียน ออกมาสองใบแล้วนักเรียนจะต้องออกมารับบัตรอีกหนึ่งใบนะในปีนี้มีกรณีพิเศษนะมารับบัตรอีกหนึ่งใบนะซึ่งจะเป็นบัตรสีเหลืองนะบัตรสีเหลืองเนี่ยมันจะ โหวตนักเรียนว่านักเรียนต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะนักเรียนอ่านให้ดีนะคะ นักเรียนอยากจะรู้ว่านักเรียนสมควรจะกา เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนักเรียนก็ต้องไปเปิดรัฐธรรมนูญดูนักเรียนนะไปเปิดดูนักเรียนอาจจะไม่ต้องอ่านทุกมาตราอ่านทุกหมวดเพราะว่ามันเยอะมากแต่นักเรียนจำเป็นที่จะต้องไปดูในบางทุกคนที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเนี่ยกลับไปช่วยกันรณรงค์นะบอกพ่อคุณแม่เราบอกปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาที่เขามีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะเลือกตั้งเนี่ยให้ออกไปใช้สิทธิ์กันแบบให้แบบอะไรนักเรียนเขาเรียกว่าถล่มทลายนักเรียนนักเรียนไปใช้สิทธิ์เลยไม่มีใครบังคับขู่เข็นหรือว่าไม่มีใครที่จะสามารถทำไมคะ มาชักจูงหรือหรือมาบังคับนักเรียนได้ว่านักเรียนจะต้องเลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้นักเรียนให้นักเรียนตัดสินใจนักเรียนเป็นหน้าที่มันเป็นกฎหมายเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนไม่ไปใช้สิทธิ์นักเรียนก็อาจจะต้องถูกตัดสิทธิ์บาง บางอย่างนะนักเรียนซึ่งอันนี้ครูให้นักเรียนไป คิดมาไปดูเป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นเป็นการบ้านนะนักเรียนว่านักเรียนจะถูกตัดสิทธิ์อะไรบ้างอย่าลืมนะว่าครั้งนี้ เป็นการเลือกตั้งใหญ่เป็นการเลือกตั้งระดับประเทศเพราะนั้นครูอยากให้นักเรียนทำไมคะใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองบางคนเพิ่งใช้สิทธิ์ครั้งแรกนักเรียนต้องไปใช้เราต้องเริ่มต้นด้วยด้วยสิ่งที่มันทำไมฮะนักเรียนเป็นเป็นเป็นบทบาทหน้าที่ของเรานะนักเรียนและฝากนักเรียนน้องๆด้วยนะคะนักเรียนม หนึ่งม สองม สามม สี่ม ห้าอย่าลืมไปเชิญชวนแล้วก็ร่วมกันรณรงค์ให้
การบ้านให้เสร็จวันนี้
คนในบ้านของเรานะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะนักเรียนเพราะนั้น นะวันอาทิตย์นี้นักเรียนอย่าลืมบอกผู้ปกครองญาติพี่น้องและนักเรียนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยของนักเรียนนะเพราะฉะนั้นฝากนักเรียนไว้ด้วยนะในวันนี้เรื่องของการเลือกตั้งสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ